สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้แม่เจี๊ยบพาเข้าสวนจ้า เข้าสวนกรีนเฮาส์เนาะจ้าเนาะ แม่เจี๊ยบพามาเบิ่งผักจ้า พามาเบิ่งผักที่ปลูกไว้กินกับที่กำลังเพาะเนาะจ้าเนาะ นี่ ผักหอมจ้า หอมหัวใหญ่เอามาชำ นี่ ลิใบวังนี้จ้า ลิใบวังนี้ไปใส่อันกับข้าว ใส่ทอดไข่สองเทื่อแล้วจ้านี่ ผักแพว ผักแพวอันกำลังแตกยอดออกจ้า กำลังแตกยอด มันเริ่มเดือนนี้กะมีนา สิสิ้นเดือนมีนาแล้วเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้แม่เจี๊ยบถ่ายมื้อวันที่ 29 เด้อจ้าเด้อ 29 มีนา สะระแหน่จ้ากำลังแตกยอด สะระแหน่กำลังแตกยอดจ้ะ นี่แม่เจี๊ยบเพาะถั่วจ้ะ อันนี้บ่แม่นถั่วเด้อจ้าเด้อ นี่แม่เจี๊ยบอันเพาะหัวไชเท้า นี่ ได้เจ็ดต้นจ้ะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ต้นหนึ่งจ้ะ หัวไชเท้า แม่เจี๊ยบสิเอาลงใส่กระถางใหญ่อยู่จ้า แต่ว่ารอให้เขามีใบจริงออกมาจักสี่ใบก่อนเนาะจ้าเนาะ แม่เจี๊ยบแยกออกจั่งซี้จ้า แล้วก็สิมีแตงจ้า แตงไทย แตงจริงน้อย แตงกวาบ้านเฮาจ้า แม่เจี๊ยบเพาะสี่ต้น ต้นหนึ่งก็อยู่พี้ เพาะสี่ต้นจ้า ปลูกปีที่แล้วก็บ่ได้กินดอกจ้า เป็นแต่เครือ แล้วก็พอติดดอกแล้วก็ร่วงถิ่ม แต่ว่าปีนี้ก็ลองเฮ็ดอีกจ้า ลองปลูกเบิ่ง แล้วก็มีถั่วฝักยาวจ้า ถั่วฝักยาวเพาะห้าต้นจ้า เบิ่ง หนึ่งจ้า สอง สาม สี่ ห้าจ้า นี่ห้าต้นนี่ แม่เจี๊ยบเอาไม้เสียบลูกชิ้นเสียบ ประคองให้เขายืนต้นเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า แล้วก็มาเป็นนี่จ้า บักถั่ว ถั่วฝรั่งจ้า ถั่วอันของประเทศฝรั่ง อันเขาเอิ้นอีหยังเนาะ หน่วยเปเป สวีทบีนเหรอจ้า คันแม่น แม่เจี๊ยบก็ปลูกสี่ต้นจ้านี่ สี่ต้น ให้เขาสูงกว่านี้ ใหญ่กว่านี้ แม่เจี๊ยบสิย้ายออกข้างนอกจ้า ย้ายออกไปข้างนอก คือปีที่แล้ว นี่ก็เป็นผักจ้า เป็นผักที่เพาะในบ้านก่อนจ้า แม่เจี๊ยบเพิ่งเอาออกมาไว้ข้างนอกในกรีนเฮาส์เนาะจ้าเนาะ นี่ ส่วนกระถางนี่จ้า ถาดนี่แม่เจี๊ยบเพาะพริกจินดาจ้า เมล็ดพริกจินดา เพิ่งเพาะไปเมื่อวานวันที่ 28 จ้า เพาะไปเมื่อวันที่ 28 มีนา มื้อนี้29แม่เจี๊ยบมาเฮ็ดคลิป เขาก็บ่ทันได้อันนี้ดอกจ้า คนอื่นเพิ่นก็สิเพาะแต่ปลายปีพุ้นละจ้า แต่ว่าแม่เจี๊ยบเพิ่งเอาลองมาเพาะเบิ่งเนาะจ้าเนาะ นี่ก็สิเป็นผักที่แม่เจี๊ยบเพาะปลูกเนาะจ้า แล้วก็สิมีสลัดจ้า สลัดนี่กำลังงามจ้านี่ กำลังแตกใบงามจ้านี่ สลัดก็มีอยู่เจ็ดต้นจ้านี่ ไปซื้อมาเอา ซื้อมาปลูกแบบนี้เอาจ้านี่ มีอยู่เจ็ดต้น สองกระถาง อันนี้สิเป็นอันหอมป้อมนะจ้านี่ หอมป้อม เพราะว่าแม่เจี๊ยบปลูกใส่กระถางเก่า กระถางเก่ามันมีเมล็ดหอมป้อมนำเนาะจ้าเนาะ อันนี้สิเป็นผักกาดจ้ะ นี่ผักกาด ผักกาดนี่ก็สิมีเจ็ดต้นคือกัน กระถางยาวนี่ใส่สามต้น ใส่ดินเก่าคือกันจ้ะ อันนี้สิเป็นกระถางเก่าจ้ะ กระถางเก่าที่ปลูกคะน้าไปว่าหั้น แล้วก็เอาคะน้าออกเบิด พอเอาคะน้าออกเบิดแล้วมันเป็นดินเก่าเนาะจ้ะ มันสิมีอันเมล็ดหอมป้อม ผักหอมป้อมมันเกิดขึ้นมา แม่เจี๊ยบเลยบ่เอาดินออก เลยบ่เฮ็ดอีหยัง มันก็เลยถอนเอาอันแต่อันรากอันผักคะน้าออกจ้า แล้วก็ปล่อยเขาเกิดเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็คือผักหอมป้อมจ้ะ เบี้ยผักหอมป้อม ผักก็กำลังงามจ้ะ อันนี้ก็เพาะไว้ เดี๋ยวสิเอาออกไปปลูกจ้า ให้อากาศร้อนๆ กว่านี้ก่อนจ้า นี่คือข้างบนเนาะจ้าเนาะ นี่ส่วนนี้ก็ผักกาดจ้า กระถางละต้น อันนี้แม่เจี๊ยบสิเพาะเมล็ดทานตะวัน เพาะเมล็ดทานตะวันจ้านี่ สี่กระถาง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่กระถางเมล็ดทานตะวัน เพาะดอกไม้เนาะจ้า กับป๊อปปี้ ดอกป๊อปปี้ เอาไว้ถ้าไปปลูกข้างนอกจ้า เพิ่งเพาะเนาะจ้าเนาะ อันนี้แม่เจี๊ยบก็ลองลงอันเมล็ดแตงโมกับอันเมล็ดมะเขือเทศจ้านี่ ลองปลูกไปจ้า ส่วนนี้ก็สิเป็นอันใบบัวบกฝรั่งบ่จ้านี่ แม่เจี๊ยบก็เอาอันผักแพวลงไปแซมปลูกเบิ่ง สะระแหน่ก็แต่ปีกายปีก่อนพุ้นละจ้านี่ ใหญ่ใส่กระถางใหญ่ สะระแหน่ปลูกหลาย กินอาหารไทยดีจ้า ใส่ลาบใส่หยังก็แซ่บ กินกับตำบักหุ่งข้าวปุ้นก็แซ่บ ส่วนลังโฟมนี่ แม่เจี๊ยบปลูกอันผักแพวจ้า ปลูกผักแพว บัดทีนี้อัน ต้นอันคะน้ามันออกดอกอยู่หน้าบ้านจ้ามันแก่แม่เจี๊ยบเลยมาอัน พุนพุนพุนถูถูจังซี่แม่จ้านี่ พุนใส่เห็นบ่นี่แบบนี้ เมล็ดกาบเมล็ดมันจ้ะ มันละเกิดคะน้าได้จ้านี่คะน้าใหญ่จักหน่อยแม่เจี๊ยบก็สิถอนแยกออกจ้า นี่ก็ต้นบักกูดโอ้บักกูดก็คือสิบ่รอดดอกจ้านี่ บักกูดใบร่วงเป็นเชื้อรา ดินก็เขียว บ่ทันได้เฮ็ดหยังเพราะว่ามันมีอันหอมป้อม มันเป็นดินเก่าจ้าแม่เจี๊ยบปลูกก็ เอาดินเก่ามาถม มันเลยมีเมล็ดผักหอมป้อมนำ สตรอเบอรี่ก็เริ่มออกใบจ้าสตรอเบอรี่ ก็บ่ทันได้ย้ายออกข้างนอกให้อากาศร้อนจักหน่อยกันจ้า อันนี้ลังโฟมนี่แม่เจี๊ยบปลูกอันผักกวางตุ้งดอกจ้า แยกน้อยๆเลย แม่เจี๊ยบแยกน้อยๆเอาใส่นี่เลยจ้า หลุมละต้น แม่เจี๊ยบก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะจ้าเนาะ บ่มีแนวเฮ็ดช่วงลูกนอนหลับแม่เจี๊ยบก็มาปลูก มาแยกปลูก ได้เวลาว่างชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงก็เอาจ้า หาเวลาว่างเนาะจ้าเนาะ แม่เจี๊ยบก็มาปลูกมาแปะ ในลังโฟมแล้วก็ในกล่องสีเขียวนี่ นี่จ้า ผักกวางตุ้งดอกได้สอง อัน อันนี้ก็ผักหอมป้อม แยกแต่พุ่นละจ้านี่โอ้ยหักซ้ำซูนกับบ่ได้ซูนแห้งกับบ่ได้ หอมคือหยังจ้า งามๆกำลังงามแม่เจี๊ยบแยก หอมป้อมเกิดง่ายจ้า ใส่สองกระถาง ผักแพรวปลูกหลายกินเก่งจ้า อันนี้ผักฝรั่งนี่ ไว้ใส่สเต็ก เดี๋ยวเราไปเบิ่งผักข้างนอกกันจ้านี่ก็จะเป็นถั่วลันเตาจ้าแม่เจี๊ยบเอามาลงดินไว้ เอามาลงดินไว้แล้วจ้าไว้หลายมื้อ ปลูกข้างจังสีเลยจ้าปลูก สไตล์แม่เจี๊ยบนี่ละจ้าปลูกแล้วก็เอาอันไม้เอากิ่งไม้ ใส่เขาโยงขึ้นเล่าขึ้นไปเนาะจ้าเนาะ ส่วนฝั่งว่างๆนั่นเอาไว้ถ้าปลูกบักทั่วจ้า พวกอยู่ในกรีนเฮาจ้าลมแห้งแห้งจ้าข้างนอกตอนนี้ ลมแห้งหลาย นี่ก็สิเป็นอันทั่วอัน ลันเต่าเนาะจ้าเนาะ จะไปเบิ่งอันแรดิชจ้ากำลังเกิดจ้าจ้านี่ก็สิเป็นอันแรดิชนะจ้า เบี้ยผักอันแรดิช แม่เจี๊ยบปลูกเป็นแถวสี่จ้า กำลังเกิดปลูกเป็นแถวแล้วก็อัน ให้มันใหญ่เราจังแยก หรือบ่แยกก็ได้จ้าแล้วแต่เนาะจ้าเนาะแต่ว่าแม่เจี๊ยบสิแยกอยู่จ้า นี่